เดี๋ยววันนี้จะมาคุยเรื่องการลงไม้หน่อยครับทุกคนการลงไม้กอล์ฟขั้นตอนของการลงไม้กอล์ฟมี เรื่องสาระสำคัญอะไรบ้างและข้อผิดพลาดส่วนใหญ่เกิดกับอะไรบ้างนะครับ การจะลงไม้ที่ดีแน่นอน 1 เส้นทางการลงเข้าหาลูกกอล์ฟ ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้ที่จะทำให้เราตีได้ทั้ง 14 ไม้ 13 ไม้ไม่รวมพัตเตอร์ในถุงกอล์ฟของเรานะครับ outside in เกินไป คล่อมเกินไป inside out เกินไป ไม้กอล์ฟล้วงอยู่ด้านในมากจนเกินไป ไม่มีด้านไหน โอเค ถ้าเกิดมากจนเกินไปทั้งคู่ทำความเข้าใจตรงนี้พร้อมกันก่อน อาจจะเป็นคนนักกอล์ฟที่ตีลักษณะ outside in เล็กๆ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่ารับได้คุณยังพอเล่นกอล์ฟได้อยู่ inside out นิดๆ คุณก็จะพอเล่นกอล์ฟได้นะครับ แต่คราวนี้ที่หวายเกริ่นหัวคลิปด้วยแบบนี้ครับ หลายคนที่เริ่มต้นนะครับ อาจจะยังมีข้อมูลว่าการลงไม้ inside out คือเรื่องที่ดี แล้วก็ทำมันจนมากเกินไป นะฮะนี่คือเรื่องที่ต้องระวังมากๆ เพราะการที่ไม้กอล์ฟ inside out ล้วงอยู่ข้างตัวมากๆ หัวเหล็กห้อยอยู่ด้านหลังมากๆ ไม่ได้แปลว่าเราจะเล่นกอล์ฟลงไม้กอล์ฟได้ดีนะครับโอเค เรื่องเส้นทางคือเรื่องที่ 1 2 เรื่องของลำดับ ร่างกายปฏิเสธไม่ได้ที่จะทำให้เส้นทางที่ดีมาโดนลูกกอล์ฟได้เต็มเต็มใบ เรื่องที่ 2 เป็นเรื่องลำดับนะครับ เรื่องที่ 3 แน่นอนหน้าไม้ เริ่มตีโดนลูกได้ดี เริ่มเข้าหาลูกกอล์ฟได้สม่ำเสมอ แต่ยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ครับ ยังซ้ายยังขวาอยู่ เรื่องที่ 3 ก็คือหน้าไม้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ลำดับของการลงไม้กอล์ฟก่อนละกัน นี่มีใครคอมเมนต์หาผมบ้างไหมเนี่ย เพราะว่าผมจะได้เห็นก่อนว่า เสียงของผมได้ไหมกล้องชัดเสียงดีครับ โอเค คอมเมนต์เริ่มขึ้น โอเค เสียงชัดเจนดีครับ นี่ฮะ งั้นเราไปกันต่อเลย คราวนี้เรื่องของเส้นทางครับ หวายขออิงไว้แบบนี้แล้วกันหวายก็ใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะที่มี ครับ พอผม set up เสร็จปุ๊บ ตรงไม่ตรงผมไม่แน่ใจ โอเค ประมาณนี้ อึ๊บ จากเท้าที่ผมเซตจากตำแหน่งประมาณตรงนี้ โอเค โอเค นี้นะฮะ เรื่องของเส้นทางของไม้กอล์ฟขาลงมาเนี่ยหวายจะให้ไอเดียไว้ง่ายๆแบบนี้ คือเมื่อเราขึ้นไปเสร็จวันนี้จะข้ามขาขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วขาลงไม่ใช่ข้ามขาขึ้นไปก่อนนะ เล่าขาขึ้นหลายคลิปแล้วเล่าขาลงบ้างนะครับ พอขากลับลงมานะช่วงลำดับไม้ขนานพื้นเนี่ยครับ เส้นทางของไม้หรือทิศทางของไม้เนี่ยหวายอยากให้มันใกล้เคียงตรงกับก้านที่วางอยู่กับพื้นแบบนี้หน่อยนะครับ เพราะเดี๋ยวจะมาดูว่านักกอล์ฟที่คล่อมเกินไปหรือล้วงเกินไป inside out เกินไปเนี่ยลักษณะทิศทางของไม้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูนะ พอขึ้นไปเสร็จถ้าเรามีอาการค่อม แขนเหวี่ยงออกไปด้านหน้าตัวแบบนี้ แล้วพอไม้เริ่มลงมาขนานพื้นจะถึงลูกจะเห็นว่าแนวก้านเป็นไงครับ หัวไม้ไปอยู่ข้างนอกมากเลย หัวเหล็กไปอยู่ข้างนอกมาก แนวก้านเฉียง อย่างเงี้ยเขาก็เลยเรียกว่า outside in ต้องเฉือนเข้าหาตัว ส่งผลในแขนซ้ายกระจุยกระจายนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งที่พักหลังจะเป็นกันเยอะ เพราะอาจจะเข้าใจว่า inside out ได้เต็มที่หรือถูก เราก็เลยพยายามล้วงไม้กอล์ฟให้ห้อยอยู่ด้านหลังแบบนี้ เตรียมเลย จะเห็นว่าเมื่อก้านลงมาขนานพื้น ทิศทางของไม้ทะแยงออกจากเส้นทางของเราเนี่ยมากเกินไป หัวเหล็กอยู่ด้านหลังแบบนี้มากเกินนะครับ คราวนี้พอเหวี่ยงปุ๊บไม่ชึกโดนหญ้าข้างหลังจึ๊กตรงนี้ก็ยืดขึ้นท็อปหัวลูกไปนะครับ จะเห็นว่าเส้นทางมีผลต่อจุดต่ำสุดหรือการเข้าหาลูกกอล์ฟแน่นอนนะครับ คราวนี้เวลาเล่นเองฝึกเองเช็คยังไงดี ตามที่ผมไกด์ให้เมื่อกี้เลยครับ พอเราขึ้นไปเสร็จเราลอง acting ตอนลงปึ้ง ให้หัวไม้กับเหล็กเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันแบบเนี้ยหลังนิดหน่อยได้ หน้านิดหน่อยได้ไม่มีปัญหาครับ แต่อย่าให้มันข้ามออกไปเยอะจัด อย่าให้มันล้วงออกมาเยอะจัดไม้กอล์ฟห้อยลงอย่างนี้เยอะจัด อันเนี้ยตีไม่ได้นะครับ นี่คือเส้นทางของไม้ที่เราจะพยายามทำกันนะครับหวายก็จะวางไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลองเช็ค ปึ้งโอเค ปึ้งโอเคลองสิ เริ่มจากเบาๆก่อนได้เลยอึ๊บขึ้นอึ๊บเริ่มจากเบาๆก่อนได้เลยนะครับ ก็ค่อยๆไป เส้นทางจะเริ่มทำให้เราเข้าหาลูกกอล์ฟง่ายขึ้นนะครับนะเส้นทางนี่สำคัญนะเส้นทางนี่เป็นจุดบอกเลยว่า เราจะตีไม้ได้ทั้งถุงไหม ใครที่มีปัญหาเฉพาะไม้ยาว หรือมีปัญหาเฉพาะไม้สั้น แนวสวิงของเราหรือเส้นทางของเราเนี่ยมีอาการที่จะสุ่มเสี่ยงเป็นแบบใดแบบหนึ่ง งั้นหวายขอเล่าแถมให้คร่าวๆแล้วกันเผื่อจะทำให้ใครเห็นภาพมากขึ้นนะครับ นักกอล์ฟที่ตีไม้ยาว ตีไม้สั้นได้ แต่ตีไม้ยาวไม่ค่อยได้นะครับ คืออาการไม้มันเหวี่ยงไปด้านหน้าแบบนี้หัวเหล็กมันคล่อมไปด้านหน้าแล้วนะ แนวนี้ไม่ตรงกับแนวก้านที่พื้นแล้วนะ เสร็จปุ๊บพอเป็นเหล็กสั้นครับ เป็นเหล็กครับ มันยังพอชดเชยไหวครับ มันยังพอชดเชยขึ้นอย่างนี้ รอดบ้างไม่รอดบ้าง อาจจะพอไหว แต่พี่ๆลองนึกดูนะ ว่าถ้าเกิดมันเป็นไฮบริดอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นไฮบริดแบบเนี้ย เป็นไฮบริดอย่างเงี้ย แล้วเส้นทางของไม้กอล์ฟมันข้ามออกไปอย่างเงี้ย ไม่ได้ลุ้นเลยครับ ก้านเฉียงเส้นทางของไม้กอล์ฟไม่ลุ้นแล้วแล้วพอจะเอ้ยโอ้โห ยิ่งยากเลยครับ เส้นทางไม่สนับสนุนให้เราตีไม้ยาวๆเลยนะฮะ หรือบางคน อาจจะล้วงมากไปที่ไว้บอก inside out มากเกินไป outside in วาง ไม้เสร็จแบบนี้ เส้นทางที่ดีลงมาเนี่ยสมมุติมันคือศูนย์ คุณจะ outside in หรือคุณจะ inside out นิดหน่อยเนี่ยมันรับได้หมดครับมันรับได้ไม่ได้บอกว่าอะไรดีกว่าอะไรแต่ถ้ามากเกินไปทั้งคู่เราอาจจะตีกอล์ฟ ได้ไม่สม่ำเสมอทั้งคู่นะครับ ลองดูนะอันนี้พอเป็นเหล็กสั้น พอเป็นไม้ พอเป็นเหล็ก ที่ตอนลงล้วงมาก ขุดข้างหลังเสร็จท็อป อย่างที่บอกดังนั้นเส้นทางเป็นจุดสำคัญจุดแรกเลยที่จะทำให้เรา ตีลูกได้ทั้ง 13 ไม้ในถุงยกเว้นพัตเตอร์นะครับโอเคหวายก็จะซ้อมแบบนี้ ถ้าหวายเริ่มหลุดเฟรมแล้วบอกนะครับไม่เห็นนะครับไปเรื่อยๆขึ้นเสร็จลง เคาะ ปุ้งไปเลยเคาะเบาๆ ไปก่อนพอเริ่มคล่อง พอเริ่มคล่องเริ่มคล่องมาเริ่มคล่องเริ่มไป ผมก็แม่นนะวางกล้องในตำแหน่งที่เป็นรอยแอ่งหญ้าพอดี ไปอึ๊บ เซตปึ้ง ก็เริ่มเป็นจังหวะเดียว โอเคคราวนี้เริ่มตีโดน เริ่มตีโดนแล้วอ้าวไปต่อ หลังจากเส้นทาง มีอะไรอีก ที่จะทำให้โดนหวายจะขอเรียกเรื่องนี้ว่าลำดับ โอเคจะไม่พูดย้อนแล้วนะจะเอาอันนี้ออกเลยนะ หวายจะเรียกว่าลำดับในลำดับนี่คือ เป็นวงกลมใหญ่ๆที่มีข้อมูลอยู่ในวงกลมนั้นมีอะไรบ้างการเคลื่อนที่การย้ายน้ำหนัก การหมุน กลางลำตัวการเปิดกลางลำตัวเข้าหาการทำงานของทิศทางของกล้ามเนื้อ เป็นทิศทางไหนนะครับโอเคผมยืนตรงกล้องเนาะ ลูกกอล์ฟยังอยู่ในเฟรมไหมทุกคน โอเคพอขึ้นไปเสร็จ ปึ้ง ลำดับที่กำลังจะเกิด คือการ ย้ายหรือเคลื่อนน้ำหนักมาฝั่งซ้ายเล็กน้อยแล้วเคลื่อน ทิศทางของกล้ามเนื้อหมุนออกไปด้านหลัง แล้วเหวี่ยงไม้กอล์ฟวนเป็นวงกลม นะครับ ข้อผิดพลาดของเรื่องนี้จะบอกว่าเยอะมากถ้าดูจากด้านหน้าดูจากด้านข้างจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้ข้อมูลที่เน้นเรื่อง บางคนรู้อยู่แล้วว่าต้อง ย้ายน้ำหนักก่อนถ่ายน้ำหนักก่อนเคลื่อนน้ำหนักก่อนหมุนสะโพกหมุนอะไรก่อนคราวนี้ทิศทางของการขยับเขยื้อนที่ต้องระวังมากๆเดี๋ยวคอยดูนะครับ ไหวจะตีก่อนหรือทำอันนี้ทำให้ดูก่อนแล้วกันให้เราไปลองสังเกตวิดีโอของตัวเองดูนะครับพอขึ้นไม้กอล์ฟเสร็จขึ้นไม้กอล์ฟเสร็จปึ้ง ขากลับ เราเหวี่ยงข้อสะโพกด้านขวาเราเหวี่ยงสะโพกด้านขวาเงี้ยครับเตะขาขวาขึ้นออกไปแบบนี้ครับ คราวนี้มันไปบดบังเส้นทางไม้กอล์ฟที่ดีที่เราพูดกันตอน แรกไปเรียบร้อยแล้วนะ บดบังไปเลยนะทีเนี้ยมันทำให้เราเข้าหาลูกกอล์ฟไม่ได้แล้ว ยากมากๆที่จะตีโดนลูกกอล์ฟได้ดีนะครับกลายเป็นว่าเฮ้ย อ้าวเน็ตไปไหนอีกแล้ววะเนี่ย เน็ตผมยังอยู่ไหมทุกคน กลายเป็นว่า พอหมุนสะโพกจะเปิดสะโพกทีไรตีไม่ได้ตลอดนะครับเอาใหม่เดี๋ยวไหวให้ไอเดียง่ายๆแบบนี้ พอขึ้นไปเสร็จปึ้งมีการเคลื่อนหนักเล็กน้อยไปทางซ้ายเสร็จแล้วเซตสะโพกซ้ายปึ้งกลับมาให้ปกติตอนไม้กำลังเริ่มลงนะแล้วถอยสะโพกซ้ายต่อออกไป ปึ้ง มันก็จะได้คนเหมือนคนเปิดสะโพกแบบเนี้ยเหมือนกัน แต่และได้เส้นทางเข้าหาลูกกอล์ฟ ที่ดีด้วยแต่ถ้าเกิดขึ้นไปเสร็จ ดูนะเวียงนี้ไปปึ้งถ่ายวิดีโอออกมาหุยสะโพกเปิดแล้วอะแต่ทำไมมันตีลูกไม่ได้เลยแน่นอนทิศทางของสะโพกเหมือนเปิดหมดแต่ตำแหน่งมันไม่ได้สนับสนุนให้จะเกิดเส้นทางของไม้กอล์ฟที่ดีเท่าไหร่เลยนะครับดังนั้นต้องระวังตรงจุดนี้มากๆๆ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 เลยนะมันเลยทำให้เราเลือกที่จะทำอะไรกันดีครับ ขึ้นไปเสร็จปุ๊บงั้นกูไม่เปิดอ่ะกูมาทั้งแข้งแบบนี้เลย มาทั้งท่อนแบบนี้เลยล็อกสะโพกไว้เลยนิ่งๆนิ่งๆเลยล็อกแบบนี้เอาเลยดีกว่าดูเหมือนจะทำให้ตีลูกดีกว่า ก็เป็นซะอย่างนั้นไปนะครับคราวนี้มาดูทิศทางของการเคลื่อนเส้นทางทิศทาง ที่ไหวบอกเมื่อกี้นะครับ ว่าพอขึ้นไม้กอล์ฟไปเสร็จลำดับนะ ถอยสะโพกซ้ายกลับมาเซตปึ้งแล้วถอยสะโพกซ้ายไปต่อหมุนสะโพกซ้ายไปต่อปั้งแล้วก็ไปต่อยืนจบ นะครับ แน่นอนว่าพอทิศทางการเคลื่อนของสะโพก มันถูกเส้นทางมากขึ้นมันทำให้ balance ตอนยืนจบ ก็ทำได้นะครับ นักกอล์ฟที่เรายืนจบกันไม่ได้พอมันเด้งปุ้งไปข้างหน้าเอ้ย มันก็จะล้มไปข้างหน้าไม่แปลกแต่คราวนี้ถ้าเราเซตสะโพกซ้าย ถูกเส้นทางมากขึ้นหน่อย หญ้าก็ไม่ค่อยมีเลยเนาะ คือหญ้าเขามีแต่ผมมาอยู่ในตำแหน่งที่หญ้าไม่มีซะงั้นเลยนะครับ อ่ะตรงนี้แล้วกัน โอเคคราวนี้ เราขึ้นไปเสร็จปึ้ง เซตสะโพกซ้าย ปั้งเหมือนเดิมละสะโพกซ้ายไปต่อปึ้งได้ละ ปั้งยืนอยู่บนเท้าซ้ายจบได้เต็มๆ แต่ถ้ามันเด้ง เขย่งไปข้างหน้าแบบนี้ มันก็ยากที่จะยืนอยู่นะครับโอเค เรื่องนี้เป็นเรื่องลำดับนะครับจะเห็นว่าพอเล่าเรื่องนี้มาที่พูดถึงเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงการ คลายหรือปล่อย หัวไม้ตรงนี้เท่าไหร่เลยนะเพราะว่าผมคิดว่ามันค่อนข้างเป็นเรื่องที่ทำกันอยู่แล้วในหลายๆคนในนักกอล์ฟ กลุ่มใหญ่ๆนะครับดังนั้นไอเดียสมาธิจะอยู่ที่ลำดับการเคลื่อนปึ้งเซตถอยต่อปั้งแล้วเข้าไปต่อ นะครับจะเห็นว่าไอการคลายหรือการปล่อยวาดตรงนี้มาเนี่ย มันไม่ใช่ สาระสำคัญที่จะต้องรีบทำตั้งแต่ ด้านบนนะครับ ลำดับของการ downswing จากด้านบนเลยไม่ใช่การคลายหรือวาดหัวเหล็กลงมาอย่างนี้ แต่มันคือการเหมือนหนืดยืดไว้ก่อนยืดยังยืดไว้แล้วก็เคลื่อนน้ำหนัก ถอยสะโพกซ้ายเข้าหาลูกกอล์ฟอ่ะลองดู โอ้ฝนมันก็จะมานะแต่มันก็ร้อนเหลือเกินนะ แวะดูมีใครคอมเมนต์ไหมเนี่ยนั่นแน่เขาแอบเรียน โด่งดังแอบพี่อ้อมนะพี่อ้อมนะพี่อ้อมนะพี่สุพลบอกว่าแฟนเหล็กเข้าซ้ายตลอดเลยอ่ะโอเคได้ครับโอเค ไปต่อนะลำดับเรื่องนี้อยู่ลำดับเดี๋ยวทิศทางจะเรื่องสุดท้ายของเหล็กวันนี้เลยนะครับไปขึ้นเสร็จปึ๊บ เคลื่อนเซตสะโพกซ้ายปั้งสะโพกซ้ายถอยต่ออ่ะได้แนวก้านแบบเรื่องที่หนึ่งใครอยู่แต่ต้นไลฟ์จะเข้าใจถอยปึ้ง ได้ภาพ ปุ้ง ยืนจบ นะฮะมาลองดู ตะปุ่มตะป่ำนิดนึงครับไม่เป็นไรฮะเน้นที่ร่างกายเป็นหลัก อึ๊บ โอเค อ่ะ เนี่ยสมาธิเมื่อกี้ไหว อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะพูดตลอดในไลฟ์นะดังนั้นใครบอกว่าตีกอล์ฟแล้วดูเหมือนผมตีง่ายๆหัวโล่งๆเหมือนไม่คิดอะไรไม่จริงเลยนะยิ่งถ้าไลฟ์เนี่ยคิดไปพูดไปร่างกายต้องทำอะไรให้พี่ๆดูวะ ดังนั้น มันไม่โล่งแล้วมันไม่ได้ เหวี่ยงไปอ่ะมันโฟกัสตลอดว่าเรากำลังทำอะไรนะครับอ่ะอันนี้อันที่ให้ระวังมากๆนะคือขึ้นเสร็จปุ๊บแล้วมันเด้งสะโพกขวาออกไปข้างหน้านะขึ้นเสร็จแล้ว เด้งสะโพกขวาออกไปข้างหน้าเราจะเห็นว่ามันออกแรงยากมากเลยนะฮะ โอเคอีกทีหนึ่ง ลายซีไม่ค่อยดี โอเคขึ้นปุ๊บ เซตสะโพก ตึง สะโพกซ้ายไปต่อตึง ไม้เข้าเส้นทางตึง นะฮะโอเค ไปนะครับ1 2อึ๊บ เมื่อกี้ผมเหมือนได้ยินเสียงอะไรเสียสมาธิเดี๋ยวขอไปดูแป๊บ โอเค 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 นะฮะ เราจะเห็นว่า2เรื่องเนี้ย ถ้า มีทักษะอยู่ในลักษณะที่พอใช้เนี่ยนะ ผมว่าจะเป็นนักกอล์ฟที่ตีเหล็กเป็นไงรอเรือมาไงวะเหล็กจะตีเหล็กได้พอใช้ได้แหละตรงไม่ตรงเนี่ยว่ากันอีกทีนะครับแต่ระยะจะอยู่เขาเรียกว่าเริ่มได้ความเป็นหน้ากระดานของระยะ สายกินบ้างสั้นเล็กน้อยจะไม่แบบฉึกฉักฉึกฉักหรือ top หรือ shank นะครับ อีกลูกหนึ่งนะเดี๋ยวก่อนไปต่อนะครับ ไปอึ๊บขึ้นเฟส ยืดสะโพกออกปึ้ง แล้วก็หมุนจบ โอเค เราไม่ได้การออกแรงโดยการแทงออกแรงไปหาลูกหรือหาเป้าแบบนั้น นะครับ ลองดูเซ ขึ้นอึ๊บ โอ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคเอาละ ถึงตรงนี้มีใครมีคำถาม อยากถามไหมครับก่อนที่จะไป เบรกที่3คือหน้าไม้ส่งผลต่อ ทิศทาง club face ถึงต่อทิศทางซ้ายขวา loft ส่งผลต่อองศา มา ระหว่างนี้มีใครคั่นระหว่างทางไหมครับแอบดูค่ะ <laughs> พี่อ้อมบอกตีโด่งมากเกินไปทำไงดี โอเค นะฮะในกลุ่มลักษณะที่ตีโด่ง แน่นอนแสดงว่าองศาตอนปะทะเยอะก็จะอยู่ใน เซตที่เรื่องที่3ที่จะพูดถึง ในกลุ่มที่ตีลูกกอล์ฟเข้าซ้ายก็แน่นอนว่าหน้าไม้ close หรือปิดนะครับ จริงๆซ้ายหรือขวาในกอล์ฟไม่ได้มีองค์ประกอบแค่หน้าไม้นะ แต่ part นี้จะพูดเรื่องของหน้าไม้ซึ่งมีผลกับทิศทางแหละแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ออกขวาในเหล็กแบบที่หวายเคยพูดอยู่ ออกขวาอาจจะไม่เยอะในเหล็ก แต่ จะโด่งด้วยโด่งและขวานิดๆโด่งและขวานิดๆโด่งและขวานิดๆเดี๋ยวเรามาดูจุด checkpoint จุดที่เราเซตหน้าไม้กันว่าหน้าไม้ตรงนี้แบบไหนคือหน้าไม้แบบไหนหน้าไม้ตรงนี้แบบไหนตรงนี้เป็นแบบไหนเพราะความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันในตำแหน่งนี้เยอะนะครับเนื่องจากวงสวิงกอล์ฟของเรานะ เริ่มเลยนะ เป็นวงกลมแบบนี้นะเนี่ยเป็นวงกลมเนี่ยอันนี้ก็ครึ่งล่างวงกลมอันนี้เป็นวงกลมขึ้นข้างบนนะเห็นไหมหัวเหล็กมันเคลื่อนที่เป็นวงกลมดังนั้น หน้าไม้ มันจะเปลี่ยนทิศทางหรือเปลี่ยนรูป ตลอดมันทำให้เราอะเข้าใจผิด ว่ากลายเป็นว่าพอฉันเห็นเอาอันแรกเลยที่แบบโคตรจะสับสนกันแล้วก็สับสนกันเยอะจัดๆว่า พอ ขึ้นไปในกล้องเห็นไหมครับ ไม่ต้องดูมือผม ขึ้นไปแล้วเห็นหน้าเหล็กเปิดแบบเนี้ยตอนสูงสุดนะ เห็นหน้าเหล็กเปิดขึ้นฟ้าแบบเนี้ยถ่ายวิดีโอออกมา พี่ตีหน้าเหล็กเปิดเลยแต่ทำไมมันไปทางซ้าย ต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้กันด่วนๆเลย เพราะมันตรงกันข้ามเลย หน้าเหล็กที่หงายขึ้นฟ้าด้านบน คือหน้าเหล็กที่ปิดไปทางซ้ายของเป้า และองศาจะน้อยลงนะครับ ซ้ายนะ เปิดขึ้นฟ้าตอนสูงสุด หน้าไม้คือไปทางซ้ายอยู่นะ ผมเน้นเลยนะ ใครดูตรงนี้จะสับสนงงไหมกำลังเป่าเล่าปากต่อปากกันด้านหน้า จะยังแอบงงฮะเหรอ ใช่ครับ แต่ถ้าไม้มันเริ่มลงมาครึ่งวงกลมด้านล่าง แล้วคว่ำแล้วมันก็คว่ำแบบนี้นี่แหละ มันกำลังจะไปทางซ้ายแล้วเนี่ย มันกำลังจะไปทางซ้ายแล้วนะครับ มันกำลังจะไปทางซ้ายแล้วนะฮะหน้าไม้ที่ดีเลยเป็นเรื่องที่จำเป็นเหมือนกัน ที่จะทำให้เรามีเส้นทางการเข้าหาลูกกอล์ฟที่ดี เดี๋ยวผมจะพยายามไปช้าๆนะ เห็นไหมครับว่าถ้าผมลงมาเส้นทางที่ถูกต้องในแบบที่1ที่ผมบอกว่าก้านขนานไปทางนี้ แต่หน้าเหล็กเราเป็นแบบนี้ แล้วพอเราเข้าตามลักษณะปกติเส้นทางที่ดีที่เราว่ากันใน part แรก หน้าไม้ไปไหน ไปซ้ายเอาแล้ว ทีนี้ไปซ้ายเอาแล้ว เอาไงดี ทีนี้ไปซ้ายเอาไงดี หน้าไม้ปิด เนื่องจากเรายังไม่มีข้อมูลเฉยๆ สิ่งที่เราทำคือเราจะไปดัดเส้นทางปั๊บ ดัดเส้นทางช่วยอะไรกับหน้าไม้น้องหวาย เส้นทางทะแยงแล้วนะล้วงจัดเลยนะหน้าไม้ตรงอ่ะตรงแล้วเนี่ย ดูดีแล้วเนี่ย เมื่อกี้หน้าไม้ปิดงี้แหละ พอไปดัดเส้นทางหน่อยฟึบโอ้โหหน้าไม้ตรงเลยฮะ แต่ตีลูกกอล์ฟโดนไม่ดี เรียกว่าแทบไม่โดนเลยดีกว่าคำว่าไม่โดนเนี่ยคือโดนไม่ดีอ่ะโดนไม่กึ่งกลางขุดบ้างชึกบ้างท็อปบ้างอย่างนี้เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยแล้วตกลงพี่เส้นทางไม่ดีหรือ หน้าไม้ไม่ดีกันแน่สองเรื่องนี้เลยเป็นองค์ประกอบกันที่จะต้องสัมพันธ์กัน อยู่ในลักษณะที่พอใช้ทั้งคู่จะตีได้ ไม่จำเป็นต้องตรงแนวนะ พอใช้ทั้งคู่เนี่ยจะตีได้ แต่ที่เราตีไม่ได้กันเพราะว่าเรามีปัญหาอย่างที่บอกขึ้นไปหน้าเหล็กหงายขึ้นฟ้าแบบนี้ แปลว่าหน้าเหล็กไปทางซ้ายของเป้า ถ้าเราลงถูกเส้นทางหน้าไม้ปึ้งไปทางซ้ายไม่ลอยไม่เอา งั้นเราดัดเชอะเตรียมล้วง ปึ้งหน้าไม้ใช่แต่ตีไม่แม่นลูก นะเริ่มเห็นแล้วนะนี่คือความสัมพันธ์ว่าทำไมเราถึงต้องมีข้อมูลบ้างว่าหน้าไม้อยู่ตรงนี้โอไหมตรงนี้โอไหมตรงนี้ต้องทรงประมาณไหนโอไหมนะครับโอเคคราวนี้ วิธีที่เราจะเช็ค point กันจุดแรกที่ไหวไลฟ์บ่อยๆเช็คบ่อยๆจุดแรกเราสามารถเช็คได้ง่ายครับเพราะเรายังพอเหลียวตามองเห็นได้นะครับคือจุดที่ไม้กอล์ฟเนี่ยขนานกับพื้นนะตอนเราเริ่มขึ้น นะครับสังเกตว่าจุดที่ขึ้นไหวจะไปเร็วๆเพราะจุดนี้มีพลาดกันแต่ว่าไม่เยอะ ไม่เยอะส่วนใหญ่จะไปเพี้ยนตอนขาลงเยอะจุดนี้เราจะอิงกันว่าหน้าเหล็กขอบเหล็กขอบเหล็กเอียงเท่าแกนลำตัวหรือกระดูกสันหลังของเราดังนั้นหมายความว่าถ้าคนขึ้นหน้าเหล็กจุดแรกแล้วหงายแบบนี้ ก็คือหน้าเหล็กเปิด อยู่ช่วงล่างอยู่นะโซนล่างอยู่นะหงายเปิด คว่ำ ปิด พอขึ้นไปโซนบนตรงกันข้ามนะถ้าผมขึ้นไปทั้งคว่ำแบบนี้ต่อ โซนข้างบนจะกลายเป็น top swing จะกลายเป็นหงายนี่คือปิดอยู่นะ และหน้าไม้เปิด top swing เป็นยังไงครับอันนี้ก็เยอะนะครับ หน้าไม้ห้อยลงแบบนี้ หน้าไม้ห้อยลงแบบนี้ ถ่ายวิดีโออะลองไปสังเกตกันเอาปลายไม้ห้อยลงแบบนี้ปลายไม้ห้อยลงแบบนี้ คือหน้าไม้เปิดประเด็นที่จะเกิดก็คือมีโอกาสที่จะตีโด่งไม่ได้ระยะ หรือออกขวานิดๆนะ แบบนี้ นะครับโอเคโซนนี้จะยากหน่อยเพราะมันหลุด สายตาเราไปแล้วเรียกว่ามันเป็นจุดที่ไปไกลที่สุดจากจุดศูนย์กลางที่เราเริ่มมานะครับแต่ขอให้อย่างน้อยการถ่ายวิดีโอ recheck ว่าเรากำลังทำอะไรข้างบนอ่ะมันเลยเป็นเรื่องที่ คงปฏิเสธไม่ได้ นะครับคงปฏิเสธไม่ได้ว่าจะต้องพอรู้บ้างนะครับไม่งั้นกลายเป็นว่าเราจะไม่รู้เลยว่าลูกที่ตรงไม่ตรงเนี่ยมันมีข้อมูลตรงนี้ยังไงบ้างนะโอ้เล่ายาวเลยวะไม่ได้ดูเลยวะ โอเค นะฮะ ดังนั้น อีกแล้ว ขึ้น step แรก หน้าเหล็กเอียงเท่าแกนลำตัวโดยประมาณขึ้นไปต่อ top swing ไม่ต้องดูข้อมือหวายนะเพราะจับ grip แต่ละคนไม่เหมือนกันใครจับ neutral ก็อาจจะได้ข้อมือประมาณนี้แต่ใครจับไม่ neutral มันจะอีกเรื่องหนึ่งนะดังนั้นขอให้ดูข้อมูลตรงนี้เป็นหลักก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะ หน้าเหล็กจะเอียงเฉียงอย่างนี้เล็กน้อยจะไม่หงายขึ้นฟ้าอย่างนี้มาก จะไม่ห้อยลงแบบนี้มากนะครับโอเคนะ ไปต่อครับ ทีนี้ ในกลุ่มนักกอล์ฟที่ขึ้นไปแล้วเปิดหน้าไม้ใหม่ๆไม่เป็นไรนะมันมีได้อยู่แล้วมือที่เราเพิ่งหัดมันจะไป fix เป๊ะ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 อะไรขนาดนั้นมันก็ไม่ได้หรอกนะครับ ขึ้นมาปุ๊บเราจะเห็นว่าหน้าไม้อย่างนี้เริ่มเปิดนะไม่เอียงเท่าแกนตัวละ แล้วก็ไปต่อขึ้นไปข้างบนหน้าไม้ห้อยอย่างนี้ ก็เปิดนะทีนี้พอลงมาแล้วเราหมุนกลับมาอย่างนี้ทัน ถามว่ามีโอกาสที่ทำให้ลูกกอล์ฟตรงได้ไหมมีครับ มีได้ครับดังนั้นผมถึงบอกว่าในมือใหม่หรือที่เพิ่งเล่นได้ไม่นานนะฮะ ก็ เป็นอย่างนั้นก่อนได้นะครับแต่ถ้าเกิดพอเริ่มไปอีก step ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือเราพยายามจะเรียนรู้ที่จะให้หน้าไม้เนี่ย ตรงให้ได้มากที่สุดเพื่อไม่ต้องลุ้นกับการบิดไปบิดมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงไม่ทันก็ขวาเหวี่ยงทันก็รวบซ้ายเหวี่ยงเร็วเกินก็รวบซ้ายเหวี่ยงพอดีก็ตรง นะครับมันอาจจะลุ้นไปนิดนึงนะฮะเพื่อ step ต่อไปที่เล่าในไลฟ์นี้ก็คือ รักษา1เอียงรอบแกนลำตัว2ขึ้นไปหน้าไม้เฉียงเล็กน้อยนะครับลงมาคล้ายเดิมเอียงรอบแกนลำตัวแล้วก็พยายามผลักไป นะครับก็เปอร์เซ็นต์ที่จะได้หน้าไม้ที่ตรงบ่อยขึ้นก็จะเยอะขึ้นไม่มีทุกลูกนะไม่มีทุกลูกนะครับไม่มีทุกลูก โอเคไหมนี่เป็นจุดที่ไหวไกด์ให้เอาไปลองเช็คหน้าไม้กันดูนะครับไปลองเช็คหน้าไม้กันดูขึ้นปุ๊บเอียงประมาณนี้ไปถอยเอียงเล็กน้อยลงมาคล้ายเดิมแล้วก็ ผลักไปเบาๆ ก่อนแล้วก็ค่อยๆไล่ ทำช้าๆเริ่มตรงค่อยๆเติมค่อยๆเติมทีละหน่อยโอเค เรื่องสุดท้ายของไลฟ์นี้ คือ องศาหรือโด่งอันนี้ไปเร็วๆเพราะไลฟ์ที่แล้วแอบมีแซมอยู่นะครับโอเคดูนะกล้องตรงปะไม่รู้เอาดูเอาพอประมาณนะครับองศาของหน้าไม้ slope องศาของหน้าไม้จะเปลี่ยนตามแนวก้านที่เฉียง เห็นไหมนะครับจะเปลี่ยนตามแนวก้านที่เฉียงนะครับถ้าเกิดคนลงมาแล้วเหลื่อมๆกันนิดๆก็อาจจะได้องศาเยอะหน่อยก้านตรงหรือถอยนิดๆจะได้องศาเยอะหน่อย ดังนั้นลูกอาจจะโด่งนิดนึงระยะอาจจะสั้นกว่าเพื่อนสักเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าใช้องศาได้ดีหน่อยหน้าไม้ก้านจะเอียงเข้าหาเป้า เล็กน้อยตอนโดนลูกนะครับเรื่องนี้สั้นๆเลยเกี่ยวกับอะไรบ้างและทำอะไรดีเพื่อแก้เรื่องนี้ ไว้ขอ2 point 1ชะลอลำดับของการตกเพราะเราจะเห็นว่าพอเราปล่อยให้หัวไม้คลายตกลงมาก้านมันกำลังจะเปลี่ยนย้อนทางนะครับดังนั้นเราชะลอมันสักนิดนึงก่อนแล้วค่อยปล่อยอย่างน้อยทิศทางของก้านมันจะเปลี่ยนละตอนโดนลูกมันจะเปลี่ยนละองศามันก็เปลี่ยนดีขึ้นเหมือนกันขึ้นไปเสร็จอย่าเพิ่งรีบพลิกก้านมาอีกด้านนึงแบบนี้ขึ้นไปเสร็จชะลอไว้นิดนึงแล้วก็เข้าหา ขึ้นไปเสร็จชะลอไว้นิดนึงแล้วก็เข้าหาจะได้องศาที่ดีขึ้นแนวก้านตอนปะทะที่ดีขึ้น เรื่องที่2อันนี้ขาดไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดกลางลำตัวมันอยู่ข้างหลังแบบนี้แต่อันนี้ถ้าเกิดมือดีหน่อยอ่ะมันเขาจะไม่ค่อยพลาดเรื่องนี้กันละถ้าเกิดมือแบบโอเคหน่อยแบบ เริ่มมา step ต่อไปเนี่ยเขาจะไม่พลาดเรื่องการที่แกนลำตัวมันอยู่ข้างหลังเพราะถ้าเมื่อไหร่ศีรษะมันอยู่ข้างหลังลูกมากๆเนี่ยกึ่งกลางลำตัวมันอยู่ข้างหลังลูกมากๆอย่างเงี้ย ต่อให้ดีแค่ไหนก้านจะไม่มีทางเฉียงไปด้านหน้าและโดนลูกได้ดีได้เพราะมันผิดสรีระธรรมชาติของเรามากเกินไปนะครับยังไงเราก็จะเข้าหาลูกด้วยก้านแอบถอยหลังแบบนี้แหละเพราะกึ่งกลางลำตัวเราอยู่ด้านหลังดังนั้นถ้ากึ่งกลางลำตัวเราอยู่ด้านหน้าลูกเล็กน้อย ชะลอไม้ตกลงมาปึ่ง ชะลอไม้ตกลงมาปึ่ง ชะลอไม้ตกลงมาปึ้งจะได้องศาที่ดีขึ้นวิธีการซ้อมสำหรับคนกลุ่มนี้ง่ายมากๆโดยที่ไม่ต้องสนใจ อะไรมากมาย ผมจะไกด์โดยการจบ ฝึกจบให้ต่ำไว้ให้หัวเหล็กอยู่ต่ำๆไว้อย่าเพิ่งรีบควักหัวเหล็กงัดขึ้นมาเพราะเมื่อเราควักหัวเหล็กงัดขึ้นมาแปลว่าเรากำลังเปลี่ยนทิศทางของก้านงัดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับดังนั้นพยายามจบปุ้งต่ำไว้ให้ได้ ปึ้งต่ำๆไว้ให้ได้ซ้อมเหมือนเราเคาะออกจากป่าเล่นลูกพุ่งต่ำลอดต้นไม้ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำกันก็คือ จบต่ำๆไว้ ไม่แงะหัวเหล็กขึ้นมาควักลงมาอย่างนี้ นะครับ โอเคจบต่ำๆไว้ โอเค สุดท้ายแล้วนะใครมีอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวไปแล้วจบต่ำๆ จบต่ำๆวิธีการซ้อมก็สามารถซ้อมด้วยแบบฝึกประมาณนี้ได้เลยสัก15ลูก20ลูกหรือ1ถาดต่อวันที่ไปซ้อมอ้าวรอดูคอมเมนต์โหวันนี้แบบ